สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ ที่ชมช่อง YouTube สืบสานศิลป์ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแตกแป้งนั่งฟังเรื่องเล่า อี พี สี่สาม วันนี้เราเดินทางครับมาที่บ้านกุยเนื้อหมู่ที่เก้าตำบลจางกลางอำเภอจางกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบ้านหลังหนึ่งของนายนั่งคนหนึ่งครับของอำเภอจางกลาง นั่งเบงโซไอลูมี่ครับหรือว่าอาจารย์ของผมคนหนึ่ง ซึ่งอาจารย์คนนี้ครับแกเดิมเล่นนั่งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยการเที่ยวนั่งกับอาจารย์ซี่โตโซซี่พัดจังหวัดสุราษฎร์ธานี หลังจากนั้นครับได้เดินทาง ไปเที่ยวนั่งกับอาจารย์ปฐมไอลูมี่ แล้ววันนี้ครับผมจะมาแตะเพลงของอาจารย์แบง โซไอลูมี่ครับ คนชมคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แต่ว่าบอกพี่น้อยคนนะครับว่าแป้งนี้มีตั้งรูปหกสิบห้าเซนเลขขนาดห้าสิบหกเซน
ซึ่งขนาดรูปอาร์ที่หกนี่ก็ส่วนมากจะเป็น ของอาจารย์ประตุ้มครับเพราะว่าบางรูปแก
ครับผม
แกไม่ได้แป้งแต่ว่ามันแบบเพื่อไม่ได้เล่นไม่ได้จ่ายนะ
ครับ
แต่ว่าเนี้ยมาอยู่ในแป้งนี่กันบางส่วนกับบางส่วนบ่อยคน ซึ่งก่อนอื่นเราผมก็บอกก่อนว่า บางอย่างเลยไม่โอ้จริงๆครับเราก็บอกให้ไม่ตู้เหมือนว่ารูปนี้ยังไม่ได้บันปืนนะเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ติดตุลาอยู่แต่ว่าแกให้เรามาแก้แป้ง
ใช่ครับ
เตือใต้กันตามความระบายเลยนะครับ อ่าเอาเลยมาเรียบเนาะ
เอาไม่เป็นการเสียเวลาครับมาเลยรูปตีหนึ่งกันเลย <coughs> อ่ะ
อันนี้ก็
มาเลยรูปครูวันก่อนครับรูปตีหนึ่ง รูปฤาษีหัวคำนะครับ ขนาดหกสิบห้าเซนนะพวกอาจารย์ อืมก็ช่วยหามาครับไม่ทราบจังว่าจังอะไรเหมือนกันนะครับรูปนี้ก็ อาจารย์ไม่อยู่เจ้ากล้องเพ่งไม่อยู่ก็เรามาเตะกันในทันได้เลยกัน เอาเลยครับไม่เป็นการเสียเวลาเอาผ่านผลไปรูปที่หนึ่ง
รูปที่หนึ่ง รูปที่สี่ครับ
รูปฤาษีหัวคำ <coughs> ไม่ไม่ทราบสตอรี่เหมือนกันนะครับ
อ่ารูปนี้เดี๋ยวว่า
รูปเทวานะครับ
จังจืดอันนี้
สังเสิร์ชถ้าว่าใครเล่นใน TikTok เล่นใน YouTube ของผีแบงนะครับก็เรียกว่าของอาจารย์แบง นะครับรูปนี้เตี๋ยแก่ใจโอเทวาอยู่เป็นประจำรูปนี้นะครับ ขนาดนี้ก็หกสิบห้าเซนเหมือนกันครับรูปนี้ จืดเลยนะ
จังเสิร์ช
สั่งจืดนะครับอ่าก็ป้านผลไปครับ เราจะไปแบบเร็วๆนะครับเพราะว่า
รูปที่สองเลย
เราไม่ทราบประวัตินะครับ
เอา
อ่ะมาเลยรูปที่สามครับ รูปไหลส่วนตรงโคนะครับ
จังปุ่มหัว
จังปุ้มโคฮาดนะครับรูปนี้
นั่งปุ่มกับติดปุ่มเลย
ขนาดหกสิบห้าเซนเหมือนกันครับ <coughs> เอาไปแบบไวๆครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่าสตอรี่เราก็ไม่ทราบได้ นะครับจากกล้องไม่อยู่วันนี้ไปตุลา
อืมปลายหน้าบดต่อไป
อ่ามาเลยปลายหน้าบอสครับ <coughs> หรือว่ารูปคาด ขนาดหกสิบห้าเซนเหมือนกัน
อ่า หกสิบห้าจังซุกกับรูปนี้
ครับ ช่างซุกนะช่างซุกรูปนี้
ครับนานจังเลยเห็นว่ารูปนี้
ครับ <coughs> อ่าครับป้านผลไปกับสวยอามารูปนี้ครับ
จังซุก
ก็มาเลยรูปต่อไปครับ รูปตาลูกมี่นะ
อ่ารูปนี้รูปนี้เห็นว่าอยู่ในแป้งอาจารย์ประต้มกันรูปนี้
อ่า เป็นบุญตาเลยครับได้ไหมรูปนี้
ครับ
ขนาดห้าสิบหก
ห้าสิบหกกับเพราะว่าอันนี้ผ้ามันยาวขึ้น
นะครับรูปนี้ มันครับ
อ่าอยู่ในแป้งอาจารย์ประต้มกับรูปนี้
อ่า อ่า อ่ากับป้านบนไป
คนละตัวนะครับตัวที่แดงคนละตัวกันนะ
ตัวละตัวนะ
มัน
ครับ
อันนี้ตัวก่อนแล้วครับปีแป้งเอามาไว้เป็นเดียวเลือกปักหัวยวดได้ไปเลย
ครับ มีความคลั่งมารูปนี้ครับ
ครับ
อ่า
ได้เลยครับ
อืมเรียบแบบชัดๆเลย เอาครับป้านบนไปรูปนี้ครับไปแบบไวๆนะแต่ว่า บอกว่าใจแคบจังไหนนั่งวันนี้เราไม่ทราบประวัตินะครับไม่ทราบสตอรี่กันเพราะว่าจะก้องแป้งไปตุระ <coughs> เอามาเลยรูปต่อไปกับรูปตาปูน
ปูนานนะครับ
รูปนี้ รูปตาล อ่าขนาดหกสิบห้าเซนนะครับรูปนี้ อืม แต่ว่า
หกสิบห้า
ครับหกสิบห้ารูปนี้กับป้านผลไปกับแต่ว่าใครอยากเลแบบเต็มๆ ก็ไปเล่นในวิดีโอของพี่แบงค์ได้เลย <coughs> อ่ะมาเลย
รูปนี้ก็เป็นรูป ตามีตัวกันละอยู่ในแป้งอาจารย์ประตุ้มเหมือนกันกับตัวนี้
ตาม ครับ ครับผม
เนี่ย
อืม
ก็เราจะมาพูดได้เพราะว่าเราศึกษาแล้วก็เราตาม
ใช่ครับ
ปีแบงมาครับ เนี่ยจะกล้องแป้งนั่งเนี่ยแกบอกรายละเอียดมาเลย
อืม อืมนี่มีความกล้างอีกรูปนึงครับ
ครับ
อ่า กับป้านผลไปครับ
ครับ
<coughs> ไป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 ธุรกิจ
อ่า
หัวเราไม่ทราบประวัตินะ
ครับ
<coughs> ไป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 ธุรกิจ
อ่า
หัวเราไม่ทราบประวัตินะ
ครับ
<coughs> อ่าอีกรูปนึงครับตามมีเหมือนกัน
ตามีเหมือนกันรูปนี้
หกสิบห้าเซน
ครับ
นะครับรูปนี้ อ่ามีความกลั้งเหมือนกันครับรูปนี้
มีความคลั่งมารูปนี้
กลั้งมาครับปีแม่งจะ
ถ้าว่าเคยตัดกาเห็นว่าจังปุ้มมาเลยนะเอาปลาไว้เลยไม่รู้เลยลิดๆเนี่ยออกมาเป็นแบบเนี้ยแต่ก็ช่วยเหมือนกันครับนี่
งานกลางปุ้มครับ ครับ ครับด้วยเหมือนกันมีความกลั้ง
ช่วยมา
<coughs> อ่า หกสิบห้าเซนครับป้านก่อนไป ไปไปไวๆแต่ว่าใครอยากเอาเพลงอาเก็ตให้ตันเดี๋ยวมันเลยครับ
ครับ
อ่ามาเลยต่อไปกับตาโทง ตาโตหกสิบห้าเซนนะครับหัวตามี แต่ว่าเคยเล่นใน TikTok เคยเล่นใน Facebook จะเห็นมุกอันนะครับ ตาตรงเล่นนั่งอ่าเดี๋ยว ก็ไปหาเล่นกันเอาเองนะครับหกสิบห้าสิบเหมือนกันครับ สวยงามมารูปนี้
สวยงามมา
อืมรูปดังนะรูปดังนะตัวนี้เป็น
รูปนี้ไม่แน่ใจว่าจังโกงไหมพวกเลยเหมือนจังโกงมากว่านะรูปนี้
ครับ เป็นไวรัลมาตัวนี้
อ่า
อ่ามาเล่นต่อไปกับตาเมือง
อ่า ตามเมือง
จ่ายบ่อเรื่องนะครับรูปนี้ อืมหกสิบห้าเซนเหมือนกันครับ
ช่วยนักเล่นนี่พูดถึงนะ
มันช่วยครับช่วยช่วย
ช่วยมาเล่นนี่
แต่ว่าปีแบงจะเป็นนั่งที่ไม่นิยมเพลนนะครับ
กับเกมเป็นนั่งเลยว่าเล่นได้ทุกเล่นเลยแก
มันครับเล่นในถูกเพลน
ถึงเป็นคนเหนือไม่ตื้อตัวนะ
ใจครับใจดีมาต้อนรับเป็นอย่างดี
ใจดี ใจดีมากผมบอกเลย
อืม <coughs> เอามาเลยรูปต่อไปกับรูปนายปลา หกสิบห้าเหมือนกันกับรูปนี้ จะอยู่กับ
อืม
แต่ว่าพี่น้องเคยเล่นนะครับจะอยู่กับอิเมรี่นะครับ
อืมเล่นเปลนะเปลนี่นะไม่อ่อนยินมาคน
อยู่กับนางเรา มันครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นกัน
อืม
อยู่ร้อย <coughs> ก็หกสิบห้าเซนเหมือนกัน
หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าเซนฟรีนะครับเอาผ่านผลไปครับ
ครับ ครับ
ต่อไปมาเลกูนี่ครับ
กลุ่มกับจ้ำ
กลุ่มกับจามช่องปอลูกนะครับนี่เป็นอาจารย์ปาต้มไอ้ลูกนี่
เป็นอาจารย์ประตุ้มครับ
ครับแต่ว่าเคยเคยเล่นคอนเสิร์ตเล่นในซีดีก็ดีเคยฟังเทปก็ดี นะครับกลุ่มกับจามนี่นะครับเป็นตัวเอกของอาจารย์ปาต้มเลย
ครับ
<coughs> อืมหกสิบห้าเซนอันนี้ห้าสิบหกนะครับรู้นี่รู้นี่อ่ะ
นั่นเลย
อืมในแบบชัดๆนะครับใครอยากได้เพลนเพื่อห้าเพลน
อ่า มาตามพอกับลูก
ครับพอกับรู้อ้าวผ่านผลไป
ครับ
อ่ามาเลยรูปต่อไปครับ
รูปนี้ปูนไหม
น่าจะไม่ใช่ปูนน่าจะจอย
มันเหรอ
มันจอยแต่ไม่รู้ว่าปูนว่าจอยนะบางที
ไม่รู้ปูนไหมรูปนี้เพราะว่าก้างบนลอยลิตร
น่าจะ
ลอยลิตรโอเนี่ย
น่าจะปูน
ผมว่าหน้าปูนอยู่
น่าจะปูนนะแต่ว่ามูยาวว่า
เออมู่ยาวว่า
มูยาวว่าถึงบางทีจะลิดหัวลิดข้างบนหัวตามเป็นจอยจอยมันคง
อืม
อ่านั่งวัวเราก็เตียนตรงนะครับถ้าว่าเคยเป็นเคยเล่นะ
อืม
ไม่
ทีแรกเห็นกันนึกว่านายปูนแหละแต่ว่านี่มันลิดยุ่งวันโอดอะไรก็บุญนั่นนี่
ครับ ครับ อืมนี่ครับรูปนี้ครับเดี๋ยวถ้าว่าครูแบงค์เห็นครับครูแบงค์ช่วยคอมเมนต์กันนะครับ
ครับ
รูปนี้อ่าผ่านผลไปกับหกสิบห้าเซน
นั่น
<coughs> อ่า มาเลยปูนนี่รูปนะครับ อืมไหนนี่ครับปูนนี่รูป หกสิบห้าเซนเหมือนกัน
ครับไม่จับยังนะส่วนมา
ครับไม่ทับจังปีนะครับทุนมา
ครับ ตัวเราศึกษายังไม่ละเอียดทีตามมาเพื่อนเพื่อน
ครับอ่าช่วยอย่างมาครับรูปนี้ น้องๆคนไหนเอาเพลงครับแคปไปได้เลย
อืม
นะครับ อืม หัว ครูแบงค์นี่ก็เป็น ไม่ยุติกับเพลงนะครับ
ครับ
อ่ามาเลยตามนู่นหน่อย
ตานุ่นนุ้ยนะ
หกสิบห้าเซนเหมือนกัน
เนี่ยนี่ตัวหนึ่ง
อ่า
อันนี้หนังคุ้นครับหนังคุ้น
ครับนั่งค้นนั่งค้น
หนังคุ้นตัวนี้เนี่ยไงเลยจะจัดเลย
หกสิบห้าเซน
อ่าหกสิบห้าเนี่ย หนังคุ้นครับ ช่วยมันกันครับ
ครับตัวอย่าง
มัน
<coughs> อ่าผ่านผลไปกับช่วงรูปนี้
อ่านายนู่นเลยคิดว่านายรูปได้หลายทีนี้ต้องนายติ้ง
ครับตรงนายเต็งครับโอ้โหอ่ะ
โอ้อยู่เลยนะ
ครับอ่านายเต็ง
เล่นด้วยมาครับตัวนี้
ช่วยมาครับไอ้นี่ช่วยมา
เล่นนี่ด้วยมา
นี่ครับไม่จับจังนะครับตรงนี้
นี่เล่นไหมวะ มือล่างจ้ำโก้
มั่นครับ
อ่ายา
อายามั่นอายาอายาตรงนี้
นั่นไง
ผมนั่งจังโก
มันมัน
เออช่วยมาครับ อืมหกสิบห้าเซนนะครับรูปนี้
ปั่นบนไป
<coughs> อ๋อมา
ต่อไปรูปไหนเหนื่อย
รูปไหนนู่นเลยนะครับ อืมรูปนี้ครูแบงค์ใช้เล่นทุกคืนนะครับเวลาทำการแสดง อืม อันนี้จำไว้ด้วยได้ไปล่วงว่า
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่จังตีบไม่ใหญ่จังนู่นแน่นอนไม่ใหญ่จังปูแต่ไม่รู้จังเลย
ครับ ไม่ไม่แน่ใจ
ไม่จ่ายแน่นอนลอยโต๊ะ
ครับ
ไม่ไม่โอ
อ่า ไม่แน่ใจว่าจังไรนะครับ <coughs> อ่ะผ่านผลไปครับไป
แต่รูปนี้จังตีบแน่นอน
กับจังตีบแน่นอนครับ
ของอาจารย์ประตุ้มรูปนี้
กับพ่ออาจารย์บาตุ้มครับ
นายดิกเนียนก็อาจารย์ประตุ้ม
บุญตาเลยได้นะครับรูนี้
เนี่ยรูปนายดิกก็อาจารย์ประตุ้มรูปนี้
กับพ่ออาจารย์บาตุ้มครับ
นายดิกเนียนก็อาจารย์ประตุ้ม
บุญตาเลยได้นะครับรูนี้
เนี่ยรูปนายดิกก็อาจารย์ประตุ้ม
ห้าสิบหกซิน นะครับรูนี้
คลิกไอ้ได้ตาลูกกันคนไหนเห็นแหม
เออ เออ
เนี่ยวะมันนานนะ
มาแล้ว
แต่อย่างไม่รูปนี้เหมือนไม่ค่อยได้ใจนะแต่อยู่แบบแป้งก็จริง
มัน มันครับ
นี่ปี ปีแป้งเอามาเอามาไว้เป็นเตียลึก
ครับ
เนี่ยรูปอาจารย์ประตุ้ม
ครับห้าสิบหกซิน ยังไม่อยู่เลยแต่ว่า
อย่างไม่นะผมว่ารูปนี้นะดิกเนี่ย
<coughs> อ่าผ่านผลไปครับ อ่า มาเลยรูปลกนี่ต้องรูปกันรูปเทวดารูปเวสานุนะครับ
เวียดนู่
เวสานุ
เล่นนี่ก็กลายๆว่าอาจารย์ตุ้มเลยนะ
ครับคล้ายๆกัน
อ่า ไกลๆอยู่เสื้อแดงกับกิ่งเกี้ยว
คล้ายๆมันครับ อืม ก็ผ่านผลไปนะครับไม่ไวๆไม่ไม่ไม่ทราบประวัติกันนะวันนี้ ต่อไปเข้าเมืองกันเราเข้าเมือง
เจ้าเมืองนางเมืองเออ
เจ้าเมืองนางเมืองกัน <coughs> อ่า
จังเลย
ไม่ทราบจังลารูปนี้
รูปต้องรูปนี้ไม่จังโยมาจังรุก
ครับ
กับ รายละเอียดการตาจีอะไรนี่ ไม่จังโยมาจังรุกผมว่านะ
ครับผม
ช่วยมาช่วยมา
ช่วยมานะโหนี่ อาจารย์แม่งงานแสดงตัวคืนนะครับโหนี่
อืม
นี่ช่วย ช่วยอย่างมาครับ
ไม่รู้เป็นจริงๆครับไม่เรื่องไงคือไม่รู้ว่าไก่ตัดนะ
ครับไม่รู้ไม่รู้
เรายังไม่เก่งที่เรื่องแบบนี้
แต่ว่าใครรู้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ
เนี่ย
ไม่รู้ว่าจังไร
ขนาดหกสิบห้าเซนนะครับ
โอซิมาซินกันอยู่
โกนี่โกเดียวเนี่ยเป้
ครับ
อ่าต่อไปรูปครุฑ
รูปครุฑนะครับ
รูปครุฑเนียน จังตีด
ตีบนะ
จังตีด
อืม อืมแหล่ตรงดำ
มัน เคยเห็นเคยเห็นจังตีด
หกสิบห้านะครับ
มัน
<coughs> อ่าผ่านผลไปครับ
อ่า
เราไม่จับประวัติจริงๆนะครับ
ครุฑ ครับ
นี่
อันนี้ก็จังตีดเหมือนกัน
อย่างที่เหมือนกันครับช่วยอามาครับลูกนี้ลูกลูกยักษ์
ครับ
อืมลูกจ้าจ้ายักษ์ หกสิบห้าเหมือนกันลูกนี้ อ่ามาเลยมีลูกยักษ์ก็ต้องมีโปยักษ์ลาวลูกใหญ่นะครับลูกนี้ใหญ่มาก อันนี้ประมาณกี่เซนได้ไปแล้ว
คือน่าแต่ผมตายตัวถามว่าผมไม่ได้ก็เจ็ดสิบห้ารวมยศ
ครับ เจ็ดสิบห้านะลูกนี้นะ
เจ็ดสิบห้ารวมยศเลยเจ็ดสิบห้ารวมยศ
อืม สวยงามมาก
แต่ไม่รู้เคยตัดรูปนี้
ครับไม่รู้
ลายโต๊ะอะไรมี ไม่กุน
ครับไม่คุณนะ
อ่า
ครับ
ส่วนมากไม่รู้จังก็กลับมาไปด้วย
ครับไม่รู้จังครับ
คนที่ดูเพราะว่าเราไม่รู้จริงว่าเจ้าก้องโบ
ครับไม่รู้จริงๆครับ
โบไม่วัตีแกยุ่งงานอยู่กันอย่างนี้
ไอ้นี่
อ่ากูเนียนก็อาจารย์มาตุ้ม
ครับพยาบาลตุ้ม
ก็อาจารย์มาตุ้มกับกูนี่
ช่วยเอามา
รู้สึกว่าจะเมืองเนียนผมเคยเล่นเทปอยู่จะเอามาเล่นในเรื่องตำนานวัดป่าตากนะครับ
ครับ
ตีกี้ยางไปรบเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมผมจำได้จากเมืองตัวตัวเนี้ย
ครับผม
เออเราเล่นเป็นเป็นเทปอยู่ก็เคยเห็น
อืม
เนี่ยก็อาจารย์มาตุ้มเหมือนกันกูนี่เจ้าเมืองหนังเมืองแก
อ๋อป้านบนไปครับไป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 ตะกี้ <coughs> อ๋อมาเลยรูปตัวไปครับ
นี่ไม่รู้รูปเลย <laughs> เดี๋ยวเป็นหลักลง
ไม่รู้เหมือนกันครับ น่าว่าเป็นนักร้องนะครับรูปนี้
เป็นหลักลงครับเป็นเป๊ะๆแล้ว
ไม่เคยเห็นรูปนี้ อ่า หกสิบห้าเซนปีครับ
หกสิบอากับหกสิบอา
อ่าผ่านผลไปครับ
อ่า
ไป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  <coughs> อ่ารูปนี้ครับถ้าว่าใครเคยเล่นผีเป้งในเรนะครับจะเคยเห็นนะครับใน YouTube ไอ้โคมกับจ้ำนะครับวากลอนดาตำรวจตำรวจนี่จะออกมา อ่า รูปตำรวจหกสิบห้าเซนอืม
หกสิบอาครับ
หกสิบห้านะครับรูปตำไปหาอะไรกันได้ครับ <coughs> ผ่านไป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  อืม ไอ้นี่รูปปอล่วง
หลวงพ่อล่วงนะ
ครับรูปปอล่วง อืม บางรูปก็เราไม่จับละวัดนะครับ
ครับ
อย่า ครับ วันนี้เจ้ากล้องติดตุลาอ่ะผ่านผลไปครับ
ปก
<coughs> ช่วยมารูปนี้นะอ่ามาเลยรูปต่อไปครับ อืมรูป อันนี้แกจะใจเล่นเป็นคุณคุณตัวราพี่นะแต่ผมจะไม่ผิดนะ
อืม ลูกคุณคุณ
ใจแสดงเรื่องอภินิหารดาบสายฟ้า
อืม
อืม
ไม่รู้ไม่รู้จังเลขเหมือนกันครับนู้
ไม่รู้จังไรครับรูปนี้
ครับ
เอามาเลยรูปต่อไปครับ อืมรูป อันนี้แกจะใจเล่นเป็นคุณคุณตัวราพี่นะแต่ผมจะไม่ผิดนะ
อืม ลูกคุณคุณ
ใจแสดงเรื่องอภินิหารดาบสายฟ้า
อืม
อืม
ไม่รู้ไม่รู้จังเลขเหมือนกันครับนู้
ไม่รู้จังไรครับรูปนี้
ครับ
เออ มาเลย
ดูต่อไปคุณปวดเมื่อแล้วเนี่ย
คุณเปิดมากครับอืม
แต่ไม่รู้จังเลยครับนั่งบ้างมะตัวนี้
ครับทางบ้างมา
นั่งบ้างมะ
เอาผ่านคนไปครับ อ่าอีรูปนึงครับเป็นรูปที่ว่าพี่แบงค์ชายแสดงมันครับรูปนี้
ตำรวจนะครับ
ครับเรียกว่าคุณซึกใจซิ่ง
อ่า
ครับเดี๋ยวได้
คุณลึกใจจริงนะ
ครับคุณซึกใจซิ่งนี่นะก็อาจารย์ปาตุ้มนะครับ
อืม แต่ไม่รู้ใครตัดเหลาครับ <laughs> เหมือนเหมือนเดิมไม่ใช่รู้ไม่ว่าใครตัด
เราไม่รู้จัง ครับ แต่อยู่ช่วยมาตรงนี้
ครับ
โอเคหกสิบห้าเซนนะ ไอ้ไอ้นี่
รูปเลยรูปนี้
น่าจะเป็นรูปโจร
รูปโจรนะ
ครับแสดงเป็นเสื้อดำนะครับ
อืม
เป็นเสื้อดำเป็นปีของฟ้ายิ่งใหญ่เสื้อ นะครับคุณสุขใจจริงฟ้ายิ่งใหญ่เสื้อแสดงเป็นเสื้อดำ
อืม
<coughs> อ่า รูปโจรนะครับรูปนี้รูปโจรแต่ว่าเป็นโจรมีคุณธรรมนะ
อืม
ไม่ใช่โจรมันปนคนด้วยช่วยคนจน
อืม
ที่มาสิ <coughs> เข้าสู่บทปลายนะครับตอนนี้ มาดูเรียกดู
สวยเหมือนนะเสื้อวงนี้นะ
นะครับดูล่อกันนะครับ ดูล่อดูนี่ดูล่อ หกสิบห้าเซนเหมือนกัน
อืม
อืม
สวยสวยสวย
ครับช่วย
เดี๋ยวว่างๆไว้จอมเก้นในเกมนี้
นั่นเลย
อืมเดี๋ยวจอมเก้น
<coughs> อ่ามาเลยต่อไปครับ ไหลเหมือนกันครับรูปนี้
สวยสวย
ช่วยมานะครับรูปนี้ ช่วยมาช่วยมา อืมหกสิบห้าเซนครับไปเอาแบงค์แก๊สไป
อืม
<coughs> เอาผ่านวนไป รูปต่อมาครับ
ไม่รู้ปีปุ่มตัดไหมรูปนี้ แต่ในตรงเหมือนปีปุ่มตัดรูปนี้
น่าจะใจนะผม
สวยเหมือนกันนะแต่ไอ้เสื้อเกี้ยวนี่นะ
ครับ อันนี้รูปฟ้าใจสุริยานะครับ
อืม
ฟ้าใจสุริยาแสดงเรื่องอภินิหารดาบสายฟ้าเหมือนกัน
อืม ก้องก็อย่าต้นเหลืองนั่งเหลืองนั้น
ก็อาจารย์พระตุ้มมาลูกมี่นะครับ
ก็อาจารย์อืม
<coughs> พอแกใส่นั่งอาจารย์พระตุ้มอยู่เลย
อืม
ได้ อภินิหารดาบสายฟ้านะครับใครอยากเล่ก็รับนะครับ
อืมไปไปจนบ้าง
ไปจนนะครับ ช่วยเอามาอยู่นะครับรูปนี้
อืมสวย
หกสิบห้าเซน อืม อ่าต่อไปครับเข้าสู่บทนาง นะครับเข้าสู่บทนาง
รูปแน่เลย
รูปนี้เลยครับมาเลย รูปนางเงาะนะครับ
หนังเงาะไม่รู้ใครตัดเหมือนกัน
อันนี้ น่าจะจ่ายแสดงเหนือนู่นนะ เรื่องของอาจารย์ปทุมมาลูกมี่ รอยรักรอยมนทิน
อืม
นะครับ
มันมันนะ
ที่ว่านางเอใจกลอเป็นนางเงาะนะรูปนี้อ่า
อืม
<coughs> ผมว่าจำชื่อไม่ได้แล้วไม่ไม่ได้เคยได้เลยนั่นเรื่องเลย
ตัดด้วยมาแต่ไม่รู้จังเลยครับพอใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้
แบบช่วยมา รอยรักรอย รอยรักรอยมนทิน
ครับ
มันบนไปครับอ่ะ มาเลยรูปนั่งกัน อืมอันนี้
หนังรองเก้น
กับหนังทรงเคน
แต่หน้าว่านหมา
นาว่าน รูปนี้ไม่จากจัง
มันครับ
ครับรูปนี้เป็นน้องสาวของคุณพลเสื้อม่วงเลยอะ
อืม
แสดงเรื่องอภินิหารดาบสายฟ้าเหมือนกันนะครับ แสดงเป็นอิเมรีแต่ว่า
อืม
นะ ช่วยเอามาครับรูปนี้ หกสิบห้าเซน แต่ว่าตุกตาเนี่ยปลายเจ้ามงเลยครับนี่คือร่างที่แท้จริงของปลายเจ้ามงเลยครับลีลาวดีฟ้าน้องของฟ้าชายสุริยานะครับ
อืม โอ้เดี๋ยวแกจะเด้งนะตอนนี้
มันครับแสดงเรื่องอภินิหารดาบสายฟ้า
อืม
นะครับของอาจารย์ปฐมรูปนี้
ช่วยมานะหรือนั่งตัวนี้
มันสวยมากครับ
ช่วย ไหลมา
มันครับลายมา ไปหมดไป อืม
ลูกนางตัวดีซี่ตอนนี้
ครับรูปร่าง นี่จับรูปนะ
เป็นนางแบบบ้านๆเนี่ยนะ
กับนางเบ้บ้านบ้าน
ทำเป็นแม่ได้นั่นนะ
มันครับ สวยงามมาอีกรูปนึงครับรูปนี้ อ่าหกสิบห้าเซนมัน
หกสิบห้าเซนตอนนี้
ครับ อ่า
แกตึงห้าหกเลย
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงคุณสุดใจซิ่งกับนี่และฟ้ายิ่งใจเสื้อเสื้อดาวน้องก็เสื้อดำนะครับเป็นโจรที่มีคุณธรรมปล้นคนรวยช่วยคนจน
อืม อืม
นิยายของอาจารย์ปฐมลูกมี่
อืม
ถือปืนกัน
ถือปืนนะ
ครับตี
กำลังถือเลย
นี่ไม่แน่ใจว่าถืออะไรเลย
บ่วงใจแต่นุ่งไหม
น่าจะใช่ เออ ซึ่งมีแควนลูกปืนในตรงนี้กันไง
อืม
อ่าหกสิบห้าเซนเหมือนเดิมครับ ตัวอย่างมาอ่ามาเลย
ไม่ได้
ครับ ตัวอย่างมาอ่ามาเลย
ไม่ได้รูปนี้ผมไม่อ่านโอ้รูปนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวตัว YouTube เบนนะ
<laughs> เดี๋ยวโดนเซี่ยวโดนเซี่ยวโดน
เอออันนี้มีอีกรูปหนึ่ง เออมาเก็บแล้วเกจายกันนะครับว่าเกจายรูปไหน
อืม
หนังตรงแกนมัน
เลนซี่นะพูดถึงนะของผม
มันเล่นซี่เนี่ย มีการลายรักซี่เรียบร้อย ช่วยทำนะครับรูปนี้ช่วยทำมา แต่ว่าเขาอยากเลยรูปนุ่งก็ตัดมาส่วนตัวนะครับรูปบีเจมยกเลยเดียว
เก่งใจไหมอ่ะโอ้รูปมัน
เราตัดมาส่วนตัวเลยนะแต่ก็เยอะเลย
อ่า
อ่ามาเลยแต่รูปนี้ตอนนี้เป็นไวรัลมาแล้วครับ
มา อืม
ใน Facebook ใน TikTok ก็เป็นไวรัลตอนนี้แหม หน้าบอลเกต
หน้าบทเจ้าเมือง
จากเมืองอันนี้นางเมืองครบ
โอ้ร้อย
อ่าร้อยนะครับตอนนี้เป็นไวรัลมานะรูปนี้ต้องสร้างรูปนี้เป็นไวรัลมา
เดี๋ยวไม่นานเป็นไอ้เรื่องไปร่วนกบส่งเล่นเดี๋ยวไม่นาน
ก็อ่าไม่นานมีปลายต้นส่งเล่นนะครับ
ร้อยกูนี่
อ่าร้อยมาเร็ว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 นี้นะครับ
อืม อืมดูกับดู
นี่
นี่หน้าบทเจ้าเมืองนางเมือง
นางเมืองนี่
อ่าร้อยร้อยกบ เนี่ยตรงเล่นนั่งกบหมู่นี้
ครับ นี่ คุณค่ามาครับนี่เราเป็นนั่งเป็นช่องเลยอ่า
เออลูกเนียน ได้ข้าวว่าคือไปแบ่งเหลานะว่าลูกเนียนเนี่ยว่าอาจารย์ปฐมอะ
ครับ
แกสั่งตัดเป็นตาแก้วแต่ไม่รู้ร่างจังได้ตัดแต่ว่าเนี่ยตัดออกมากับเมื่อลูกมีดาว
อ๋อแบบนี้ มัน
นะครับถึงในนี้เนี่ยพี่แบงก็เอามาไว้แป้งนี่เป็นที่ระลึกแล้วครับ
ครับ อืมอ่าสวยงามมากนะครับรูปนี้
มันครับ
<coughs> ยังไม่โก้มาแต่ไรนะ
มัน ยังไม่โก้ยังไม่
ก็ <coughs> เอามาเลยรูปต่อไปครับ
ต้องบวช
ตองบวชนะครับรูปนี้ อันนี้นะก็ปีเป้งเองนะรูปนี้นะ
หน้าว่าแต่ว่าเนี่ยจังตีบ
จะไม่เล่น จะไม่เล่นนาฮุกนะรูปนี้
เออจังตีบอืม
อืม หกสิบห้าเอ้ยห้าสิบหกรูปนี้
อืม
อืมเอาผ่านผลไปครับ นี่จะหลังๆนี่จะเริ่มเป็นรูปเก่าๆเลยนะครับ
รูปเก่าๆเลย
อืมรูปไป อืมเอาไปผ่านผลไป
จังตีบนี่ นี่สมบัติของ อาจารย์มาตุ้มนะครับอาจารย์มาตุ้มอ้ายลูกหมีนะครับลูกนี้
อาจารย์ มั่นครับ
แต่แกน่าจะไม่ค่อยได้ใจแล้วปีนี้
ครับยังไม่อยู่เลย ไม่ขอต่อได้เลยให้
อันนี้รูปเกี่ยวใกล้เลยเหมือนกันนะ
รูป รูปเรๆของวีแบงเลยเนาะรูปนี้
อืม
อ่า <coughs> อืมอันนี้ครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่ารูปไปได้นะครับ
อืม
แต่ว่าใครทราบแล้วว่าครับ คอมเมนต์กันมาได้
เคยเห็นนะเคยเห็นที่บ้าน
เคยเห็น
นั่งอาจารย์รู้จักเลยเนี่ยก็จะ
ครับ
ทำเป็นพิพิธภัณฑ์
น่าจะเป็นคนจีนนะรูปนี้นะเดี๋ยวตรงเลย
หน้าหวาแต่ผมก็จำชื่อไม่ได้เลย
ก็จำชื่อไม่ได้เลย
อืม
เออ ผ่านคนไปครับ
นี่รูปนี้ก็อาจารย์มาต้มกันร้านนี่
ครับต่อไปครับจะ
นี่นี่
เรียนรู้อาจารย์ปาต้มนะครับ
รูปนี้ นี่ก็อาจารย์มาต้มเหมือนกันรูปนี้
มันครับของแกเลยรูปนี้น่าจะ
ดิกแค่นี้นะ
ดิกดิกอันนี้ ไม่เน้นดิกเอาไว้เปลือยรูปนี้จุดไว้ไกลกัน
อืม อืม มันแต่ก็อาจารย์มาต้มรูปนี้
ครับ เราเคยเคยเล่นในคอนเสิร์ตนะ มันเลย นี่นั่งค้นนะ
อืม
นี่ <coughs> ก็ป้อนคนไปครับ ไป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 ทางทิศนะ
ครับ แต่ไม่รู้จังเลยรูปนี้
เราไม่จังให้วันกันก็แก
ครับ
อันนี้
อันนี้น่าจะก้องเกเองอันนี้
ของแกเองนะผมว่า
ก้องเองไม่ใช่ก้องอาจารย์ตุ้ม
อืมสวยงามมากนะรูปนี้ อืม
อืม
ห้าสิบหกนะครับรูปนี้
ครับเดี๋ยวมาตัดด้วยตัดด้วย
ครับตัดช่วยอ่ะผ่านผลไป ต่อไปครับแต่ว่าใครเคยแลคอนเสิร์ตนี่ช่วงรูปนี้มั่นเลยครับ โคมกับจามในคอนเสิร์ต ไอ้โคมอาจารย์ประตูรูปนี้อยู่เลยเลย
เนี่ย สองตัวนี้นะ
ครับมั่นเลย
กูกับจามแล้วก็อาจารย์ตุ้ม
ตอนจะว่าเพลนโคมกับจามเลยของอาจารย์ประตู
อืม
นี่แหละตรงรูปนี้เลยครับ
เขาเลยนะในตีนกัดอะไรเนี่ย
มั่นกอง มั่นตีนกาดเลยครับ
อืม
มีความกล้ำมาตรงรูปนี้นะครับ
มัน
<coughs> อ่ะ เก็บเพลนกันได้นะครับแต่ว่าคนนี้ต้องต้องสนใจเพลนอ่ะผ่านผลไปครับ เออไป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 ต่อไปนี่บ่าวปลาบ
ครับ
น่าจะก้องเองไม่ไม่รู้รูปนี้
ไม่ก้องเก่งอะก้องอาจารย์มาต้มหารูปนี้ลืมตามเมื่อรูปนี้
ครับ ครับ อันนี้ตื้อจบ
แต่ยังไม่น่าจะก้องอาจารย์เบง
ครับน่าจะก้องอาจารย์เบ้งแน่นอนรูปนี้
อืม นั่น
แต่ไม้ทับสั้นมา
นั่นนั่น
โอเคครับป้านบนไปรูปนี้บ่าวปลาบ อาเทบุก อ่ะมาเลยตาตรงจากรูปหลัง นี่ตาตรงใส่จุดดีเก รูปนี้
ตรงด้วยจุดกี้ไม่รู้จังไม่ตันนะแต่รายละเอียดดี
มาอะไรยดีมาช่วยกันหน่อยสิ
รายละเอียดดีมาก ช่วยตาป้ายเรียบร้อย
มาเลยตาตรงจากรูปหลัง นี่ตาตรงใส่จุดดีเก รูปนี้
ตรงด้วยจุดกี้ไม่รู้จังไม่ตันนะแต่รายละเอียดดี
มาอะไรยดีมาช่วยกันหน่อยสิ
รายละเอียดดีมาก ช่วยตาป้ายเรียบร้อยอย่าด้วยนะ
นี่แต่ว่าใส่ไม้ตับดีๆนี่ใจได้แดงได้เลย
อืม มัน
อ้าว อาที่บกมันกัน มาเลยสาเต็งแล้วเต็งมาเต็งนี้
เต็งมา
นั่งค้นนะครับ
นั่งคุณกองเกงนี่ไม่ใช่ก็อาจารย์มาตุ้มไม่ก็เอง
ครับ นั่งค้นเลยนั่งค้นเลยแบบนี้
เนี่ยต้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมเร่งไปถึงต้นมาจะสองข้อแต่ตัวนุ่งจ้าม
มันกับจงโค มันนี้ อืมช่วยอามารู้นี่ช่วยอามา เอาไปคนไปครับ
หนักคุณ
เอามาเลยเต็งแล้ว
เต็งเอาตัวนี้นะ
ครับน่าจะก้องเอง
ตัวนี้ได้ของอาจารย์ตุ้มมาเนี่ย
ครับนะมัน
ก็อาจารย์ตุ้มกันตัวนี้เอ็นปีเบ้งว่า
มัน อืม
รายละเอียดดี
มันครับใช่ จำไม่ได้แล้วว่าเรื่องอะไรนะ
แต่นั่นแหละอืม
เคยเห็นแต่ว่า อ่าเคยทำอีรูปนึงรายละเอียดก็ดีมันพอสูงเลย
นั่น นั่น
อาที่บุกติน
หกเซน
เอามาเลยรูปโปรไฟล์กันแล้วครับ
นี่อยู่เป็นอาจารย์ต้มกันเนี่ยตัวนี้นะครับ
กับเป็นอาจารย์ต้มตาพูนนะครับ
ตาปูน
รูปนี้ไม่แน่ใจว่ารูปเดียวแกใจเล่นคอนเสิร์ตไหมนะ
ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ารูปนี้จะบอกอยู่เป็นกัน
ครับ ครับ รูปนี้
ไม่รู้รูปอะไรอยู่แป้งอาจารย์ต้มกันเนี่ยรูปนี้
ไม่รู้เลย น่าจะตาโทงนะรูปนี้ผมว่า
เอออยู่
เด็ดตรงเลย
อยู่แป้งอาจารย์ต้มกันรูปนี้ไงวะ
ครับ เอา เอาฟาดบนไปครับ รูปต่อไปครับ
แป้งเก็บนะอันนี้บอกว่าแป้งเก็บ
เป็นเก็ตเป็นเก็ตเป็นเก็ต แต่ว่าเคยยาเลเป็นใหญ่กับกดไล่ถึงร้อยไล่ นี่เราครูเป็นไง ก็ร้อยไล่ โอ้มันยามาไว้ไร
อืม
ก็ร้อยไล่นะครับคลิปนี้แต่ว่าได้ เป็นใหญ่เลย
อ่านี่รูปี้นะครับ
ครับรูปี้
นี่ก็อยู่ในแป้งอาจารย์ต้มเหมือนกันรูปนี้
ครับผม
ต่อไปก็ตาก้อนเมืองก็เหมือนกัน
ครับตามก่อนเลย
อยู่ในแป้งอาจารย์ต้มกันเนี่ยนี่
อืม
แต่เราไม่จะเคยเห็นนะส่วนมาอยู่แป้งไหนไม่รู้เหมือนกัน
ครับไม่เคยเห็น ครับ อ่าผ่านไป อ่า
ตึงรูปเนียนไม่รู้ใครตัดรูปนี้นะ
ครับ ครับอยู่ไกลๆก็อาจารย์วิจัยตะลุงเมตีรูปนี้
อืม
ไอไอห้ำนะ เล่งเล่งอะไร
แถมอ่ะ
ไอห้ำไอ้นี่
อืมแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครตัดนะ
ครับอ่าหลังจากนั้นนี่ใจมันตาเกลแหละตาเกลตามีครับ
อืม เออมันอยู่ไกลๆอยู่นะ
ครับ แต่มีพุ่มกำลังนี้
อืม
ไม่ทราบเหมือนกันว่าเคยตัดแต่อยู่มั่นเลยกับพ่ออาจารย์วิจัยตะลุงเมตีไม่รู้คงไม่รู้มั่นไหมแต่ว่าพ่อไม่แน่ใจเดี๋ยวอยู่มาเลย
อืม อืม
อืมเอามาเลยเพลงบทปลา ไม่รู้ปลาไปไหนมาแล้ว
จังตีด
จากพีทนะครับ
อืม ปะอยู่ข้างล่างไหม
อ๋อนี่ปลาอยู่นี่นะอ่า
เออปะอยู่ข้างล่าง จังตีด
ใจตับกายใจอ่านได้นะตรงนี้นะ
อืม ไอ้นี่น่าจะหกสิบห้าตัวนี้มีอะไรหกสิบห้าตัวนี้
โอเคมากนะ อ่าโอเคมาก
เยอะอยู่เออหกสิบห้า นะรูปสุดท้ายหลายชุดเลยนะครับตัวนี้
ครับรูปสุดท้ายครับ <coughs> เอาเลยครับก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเพลงของปี นั่งเบงซอยลูกมี่นะครับถ้าว่าผิดพลาดตรงไหนครับผมก็ต้องขออภัยมาที่นี่กันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามถ้าใครอยากเลยเพลงเยอะครับกดไอ้ตึงเลยไลค์เอาไว้เลยนี่ครับสำหรับวันนี้ไม่เป็นการเสียเวลาครับขอกราบลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ